ครับอ่าตอนนี้ รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คณะกรรมการนับคะแนนกันแล้วก็ใครได้ที่หนึ่งก็ประมาณว่าอ่านับดอกไม้ใครได้เยอะกว่าก็ คนนั้นก็ชนะไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศ
เดี๋ยวประกาศรางวัล รางวัลก่อนดีไหมคะเดี๋ยวประกาศ
นางสงกรานต์แล้วนะครับ เทพีสงกรานต์แล้วครับใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
รางวัลนะคะแต่งกายดีเด่นนะคะขอเชิญคุณทองมีแก้วลำพูนนะคะเจ้าของรางวัลคุณทองมีนะเจ้าของรางวัลผู้ที่ได้การแต่งกายดีเด่นนะคะ
เดี๋ยวไปดูนะครับ มีมีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่งกายดีเด่นนะครับ
คะแนนสูงสุดจะได้สายสะพายและเงินรางวัลนะคะส่วนคนที่สอง ได้แค่รางวัลแต่ไม่มีสายสะพายนะคะ
ครับผมโอเคอะไรไหมครับ
เอาเลยค่ะ
โอเค สำสำหรับรางวัลแต่งกายดีเด่นคนแรกนะครับแน่แน่ไม่มีไม่มีเสียงนะฮะแน่หมายเลข หมายเลขอะไรพี่
มา
หมายเลขอะไร
ถูกค่ะหมายเลขสอง
หมายเลขสองครับ คุณพิมพ์นะครับน้องพิมพ์
ไม่มานะคะเดี๋ยวแจกเองนะคุณทองมีอยู่ไหนคะ
ครับผม
อาสายสะพายนะคะขอเรียนเชิญ
ดีใจด้วยนะครับน้องพิมพ์ครับผมแต่งกายสวยงามนะครับผม
กรรมการเลยค่ะกรรมการน้องอลิซาเบธไปยังค่ะน้องอลิซาเบธขึ้นมามอบสายสะพายให้ค่ะเอาคุณเล็กค่ะขอขอเชิญค่ะ
คนแรกนะครับ
มอบสายสะพายค่ะมอบสายสะพายค่ะอลิซาเบธ เอาเช็คค่ะเช็คไปเลยค่ะเพราะว่ามาค่ะคุณเล็กขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะมอบ มอบสายสะพายช่วยช่วยทั้งคู่ค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้ได้แต่งกายดีเด่นนะคะอันดับหนึ่ง
ส่วนแต่งกายดีเด่นไม่รู้ระดับเลยนะครับ
เงินอยู่ไหนคะเงินซองอยู่ไหนคะให้เลยนะคะเอาคุณเล็กมอบแทนนะคะ
อะไรคุณเล็กมอบก่อนนะครับ
มอบแทนคุณทองมีไม่ทราบอยู่ไหนนะคะ เจ้าของรางวัลนะคะคุณทองมีแก้วอัศวรรณ
อ่า
อ่ะอ่าอ่ะคุณเล็กขึ้นมามอบนะคะก็ได้ค่ะคุณเล็กค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคร
ขอเสียงปรับมือนะคะมอบแทนคุณ
บ
ทองมีไม่ทราบไปไหนนะคะคุณทองมี นะคะ
ครับผม
ต่อไป นางงามยิ้มสยาม
โอ้นางงามยิ้มสยามนะครับ
จากบริษัทวาสินีนะคะจากบริษัทวาสินีนะคะได้ทั้งยิ้มสยามและขวัญใจช่างภาพ
โอ้โห
คะแนนมาแบบสองอย่างเลยนะคะ
ครับผม
ตัวแทนบริษัทวาสินีคุณเต้ก็ได้ค่ะตัวแทนบริษัทวาสินีมาไหมคะเจ้าของรางวัลนะคะไม่มานะคะ
ไม่มาโอเคไม่เป็นไรใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้ค่ะใครใครก็ได้ไม่มีเจ้าของรางวัลใครก็ได้นะคะขึ้นมามอบรางวัลให้สักคน กรรมการใครก็ได้ขึ้นมาก็ได้สักคนค่ะ
อากรรมการดีกว่าครับ
อ่ากรรมการขึ้นมาค่ะ หมายเลขที่ได้นะคะ
ได้แก่หมายเล หกนะครับผมหมายเลขหกครับ คุณไอรินนะครับน้องอายครับยิ้มสยามนะครับ
และขวัญใจช่างภาพด้วยนะคะ
ใช่ครับน้องอายรับไปสองรางวัลเลยนะครับทั้งขวัญใจช่างภาพแล้วก็ยิ้มสยามนะครับผม
สาว
ว้าวสวยอ่ะสวย
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วย
ต่อไปนะคะรางวัลมนุษยสัมพันธ์ดีเด่นคุณภูษณาเจ้าของรางวัลอยู่ไหนคะคุณภูษณาเจ้าของรางวัล บุตรมนุษยสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ดีเด่นนะคะ คุณภูษณาอยู่ไหมคะไม่อยู่อยู่ไหมคะเจ้าของรางวัลค่ะ
อันนี้คุณกาญจนากาญจนาคุณกาญจนา
ผู้ที่ได้
คุณกาญจนาลุกขึ้นยืน
รางวัลมนุษยสัมพันธ์ดีเด่นหมายเลข
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
คุณ พิราทิพย์ครับชินวงศ์นะครับน้องพิมครับ
ค่ะคุณ
ไม่อยู่
ไม่อยู่นะคะคุณไปกลับไปแล้วเหรอคะอ่ะเชิญค่ะตัวแทนก็ได้ค่ะขึ้นมามอบเลยค่ะ
ครับผมตัวแทนก็ได้ครับ
อันนี้คือมนุษยสัมพันธ์ดีเด่นเรามีสาวมั่นด้วยนะเนี่ยเรามีสาวมั่น
ครับผม ครับผมมอบรางวัล โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ
รางวัลต่อไปนะคะ บุคลิกดีเด่น โอ้โหมากินขาดเลยค่ะคะแนนสูงสุดในการมีบุคลิกดีเด่นมากจากสามรางวัลนะคะจากคะแนนคะแนนสามช่องหมายเลขที่ได้ รางวัลบุคลิกดีเด่นหมายเลข
หมายเลขห้าครับผม
หมายเลขห้าค่ะบุคลิกดีเด่นค่ะ
คุณนาครับ
ขอเชิญคุณสมจิตมอบรางวัลค่ะคุณสมจิต
คุณภูรินะครับผม
อีกหนึ่งรางวัลนะคะอีกหนึ่งรางวัล
ครับผม ครับผม เรามีอีกรางวัลหนึ่งนะครับสำหรับสาวมั่นแห่งยุค
เอาลงอยู่ตรงนี้เลยค่ะเป็นตัวแทนคุณอ้วนมาแบบ
สาวมั่นแห่งยุคเลยนะ
เอาคุณอ้วนเชิญเลยค่ะเจ้าของรางวัลนะคะ สาวมั่นแห่งยุคนะคะสาวมั่นแห่งยุค
โอเค
เจ้าของรางวัลทั้งหลายนะกรุณาเข้ามาอยู่ข้างหน้าเวทีเลยนะคะถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะมอบเลยนะคะ ผู้ที่ได้รางวัลสาวมั่นแห่งยุคคือหมายเลข
หมายเลขหนึ่งนะครับคุณวัชรีเมืองครับ
เลขหนึ่ง ผู้ใดผู้หนึ่งในนี้ค่ะที่จะได้ อันนี้เราประกาศเออขอแจ้งประชาชนมาเก็บไว้ก่อนดีกว่านะคะเพราะว่า เราอันดับสิบก่อนเลยนะคะ รองอันดับสี่นะคะของรางวัลจากร้าน Spicy Charlotte นะคะไม่ทราบมีตัวแทนมาไหมคะมีตัวแทนมาไหมคะ มีตัวแทนมาไหม
รองอันดับสองใช่ไหมครับพี่ครับรองอันดับสองนะครับก็จะมีมงกุฎ
ใช่ รองอันดับสองรองอันดับหนึ่งแล้วก็เทพีมีมงกุฎและสายสะพาย
นะครับผม ได้ครับผม
เอาขวัญใจประชาชนก่อนดีไหมอ่าตื่นเต้นดีตื่นเต้นดี
เอาเหรอโอเคได้นะครับพี่หมอ
อ่า เพราะว่าปีนี้มันไม่ซ้ำไงปีที่แล้วมันซ้ำปีแล้วที่หนึ่งก็ได้ขวัญใจประชาชน
ได้ครับจัดไป โอเค
คุณคุณคุณตุ้มอยู่ไหนคะคุณตุ้มบอกว่าจะให้สองซองเลยวันนี้คุณตุ้มอยู่ไหนคะเจ้าของรางวัลนะคะร้านพาต้า ร้านพาต้านะคะขึ้นมาด้านบนเลยค่ะสายสะพายด้วยค่ะสายสะพาย สายสะพายนะคะงั้นขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่ขึ้นมาด้านบนนี้เลยค่ะเลยไม่กี่วันอีกกี่ท่านเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ขวัญใจประชาชนใช่ค่ะด้านนี้เลยค่ะอันนี้มอบรางวัลใส่สายสะพายให้น้องหมายเลข
ขวัญใจประชาชนนะครับหมายเลขสามครับผมหมายเลขสามนะครับ
คะแนนทั้งหมดนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบสายสะพายมาเลยค่ะ
น้องอัลลี่นะครับผม
ค่ะมอบรางวัลสายสะพายให้ท่านกงสุลใหญ่เป็นผู้ใส่นะคะอันนี้สองซองใช่ไหมโอ้โห ช่วยค่ะแล้วค่ะกำลังที่เขาให้ส่งเงินไหมเนี่ย
เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา
อ่ะมอบสายสะพายให้เลยค่ะ
รู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะตัวเธอคือกุลสตรี กิริยาน่าชมสมในท่วงที สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ
ที่มีมงกุฎมงกุฎนี่เราต้องถอดมงกุฎเขาออกก่อนหรือเปล่าคะก่อนจะใส่มงกุฎจริงเนี่ยเพราะว่าสามคนมีมงกุฎหมดเลย
ใช่ครับผม
นะคะมีเหลือสองคนนี่เหลือสามคนนี่มีมงกุฎหมดเลยเดี๋ยวเราก็แก่แล้วนะ อ่าครับท่านที่อยู่นี่นิดนึงไม่ต้องออกไป อีกสามท่านนะคะที่ยังไม่ได้ประกาศชื่อด้านหน้านี้เลยค่ะ ด้านหน้านี้เลยค่ะ
ครับผมสามท่านนะครับหนึ่งในนั้นจะเป็นนางงามจะเป็นเทพีสงกรานต์นะครับผม
ขอเจ้าของรางวัลก่อนกันแล้วกันนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของรางวัล รองอันดับสองนะคะคุณนวรัตน์ค่ะคุณนวรัตน์วิลเลอร์นะคะ คุณนวรัตน์นี่นะคะเป็นเจ้าของรางวัลนะคะ ผู้ที่ได้ รอง เทพีสงกรานต์อันดับสองนะคะ หมายเลขคุณกิตบอกเลย
ได้แก่หมายเลข แปดครับผม ขอแสดงความดีใจกับน้องอารีน่านะครับ
ตัวสูงใหญ่ด้วยค่ะอ่า
ครับผม
ใส่สะพายแล้วก็ให้ท่านกงสุลใหญ่ใส่โอ้โหมงกุฎนี่จะทำอะไรดีเนี่ย ถ้าเป็นช่วงเรา เจ๊นะคะเจ๊อยู่ไหน อย่าให้มา อ่ะแล้วน้องคุณบอกว่าขอใส่เลย นะคะเหลืออีกสองท่านนะคะท่านใดที่จะได้เป็น เทพีสงกรานต์ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ขอ
ครับผม
เราจะได้ทีถัดไปแล้วเนี่ยเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีช่องสอง อยู่ไหน ไม่หนึ่งก็สองค่ะงานนี้ค่ะไม่รางวัลเทพีก็คือรองอันดับหนึ่งอ่ะสองคนนี้นะคะเชิญด้านล่างเลยค่ะ
ครับผม
เราจะประกาศแบบ professional ไหม อย่าเลยค่ะเราไม่โปรค่ะเราไม่โปรอ่ะ
เราต้องเป็นโปรครับพี่ ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะประกาศ
โอเค
ผู้ที่เจ้าของรางวัลนะคะรองเทพีอันดับหนึ่งร้านฮีโร่คุณลักกี้มาเปล่าคะคุณลักกี้บอกว่าจะส่งตัวแทนร้านฮีโร่ไทยร้านไทยริซึมจากเสีย เสียแฮมและเสียเปรมเมื่อกี้เห็นมาอยู่ว่า
ขอเอามาข้างหน้านิดนึงนะอยู่ตรงกลางนิดนึงครับอ่า หนึ่งในนั้นนะครับจะได้เป็นเทพีสงกรานต์ของปีนี้นะครับผม เราจะประกาศคนไหนก่อนเราจะประกาศคนที่สองและคนที่เราประกาศ
คนที่เราไม่ประกาศก็คือคนที่ได้
อ่า นะครับผม
เอาถ่ายรูปกันก่อนเลยค่ะ
อ่า ถ่ายรูปกับจับมือกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเจ้าของรางวัลยังไม่มา เจ้าของรางวัลนะคะได้เงินรางวัลสี่ร้อยเหรียญนะคะจากร้าน ฮีโร่ไทยและไทยวิซึมแล้วก็จากเสียเปรมแล้วก็เสีย แฮมนะคะ ผู้ที่ได้รองอันดับสองเราแบบ professional ที่ว่าคนที่ได้ไม่ได้ถูกประกาศชื่อจะเป็นเทพีสงกรานต์นะคะเราแบบนะคะสักค่ะ
โอเค สำหรับเรา
ผู้ที่ไม่ประกาศก็คือได้เทพีไงแต่ว่าประกาศนี่คือประกาศรองอันดับหนึ่งโอเคค่ะรองอันดับหนึ่งนะคะ
โอเค ครับผมเอาไหนไหนเลยนะครับ
เอาไปไหน เอาไปไหนล่ะรองเทพีอันดับหนึ่งค่ะ
โอเคเลยนะโอเค ประกาศได้เลยนะครับสำหรับรางวัลเทพีสงกรานต์อันดับหนึ่งได้แก่
รองเทพีอันดับหนึ่ง
ประกาศที่หนึ่งไปเลยเอาที่หนึ่งไปเลยที่หนึ่งเลยนะครับ
แล้วเอามาลองก่อนมาลองก่อน
เอาที่หนึ่งไปเลยหนึ่งไปเลยโอเค
เราประกาศคนที่ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะกับคุณวันนีค่ะ ผู้ที่จะได้รับรางวัลเทพีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวัดวัดพุทธไทยธรรมารามนะคะ ประจำปีนี้ชื่อ หมายเลข เก้า ขอประกาศชื่อนิดนึงนะคะขอประกาศขอเสียงขอเสียงหน่อยนางสาวจุฑามาศมังกรชัยน้องพลอยนะคะจากร้านเอมี่ไทยแอนด์มังไทยนะคะ แล้วก็น้องที่ได้รางวัลที่ลำดับหนึ่งนะคะจากเบอร์สี่นะคะจากร้านลัคกี้กับร้านเฮียน้องซาบีน่าบุญนะคะน้องจ๋านะคะ
ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสาวงามหมายเลข สาวงามหมายเลขนะครับเป็นทีพีสงกรานต์ปีนี้นะครับผมของวัดพุทธไทยนะครับ ครับผม
เอาเพชรอยู่ไหนคะเพชรอยู่เพชรอยู่ไหนคะต้มหูเพชร ยังมีต้มหูเพชรอีกอันหนึ่งนะคะต้มหูเพชรอยู่ที่เพชรนะคะ ต้มหูเพชรค่ะต้มหูเพชร มงกุฎค่ะมงกุฎ มงกุฎอันนี้ค่ะค่ะเก๊กนะคะเก๊กคุณเก๊กอยู่ไหนคะคุณเก๊ก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ คุณจุฑามาศนะครับมังกรชายน้องพลอยนะครับผม ปีนี้นะครับ
เอา
เป็นเทพีสงกรานต์ของวัด
คุณ น้อง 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 ปีใหม่ค่ะขอเชิญน้องปีใหม่ด้านบนค่ะน้องปีใหม่อยู่ไหนคะออลงเลยค่ะน้องปีใหม่นะคะด้านบนเลยค่ะช่วยช่วยพี่ๆเขาใส่ โอเคค่ะน้องปีใหม่ช่วยจัดแถวให้พี่นะ ถ่ายรูปเฉพาะเทพีก่อนนะคะที่ ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวให้รุ่นพี่นะคะจัดให้รุ่นน้องนะคะถ่ายรูปสวยๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามทั้งสิบสองท่านด้วยนะคะที่แข่งขันขอบอกเลยนะคะว่าคะแนนต่างกันไม่เท่าไหร่เลยค่ะต่างกันแค่คนละคะแนนสองคะแนน ไหนคะประธานวัด ขอเชิญด้านบนค่ะประธานวัดค่ะประธานวัดคณะกรรมการท่านมหารองประธานด้วยประธานวัดเชิญค่ะ
ตรุษการงานสังคมชาวบ้านสิคลานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือเมื่อตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
ชุดต่อไปมีไหมคะชุดต่อไป ทางกรรมการประธานนะคะประธานวัดคุณเอชาติคุณวันดีนะคะ คุณเอชาติคุณวันดีคุณนี่ค่ะคุณ ที่ไม่ถึงค่ะเข้ามาเลยค่ะที่เป็นคณะกรรมการใหญ่ คุณอรัญญฤทธิ์คุณ คุณทุกคนขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ พี่อรัญพี่
ครับตอนนี้ก็ เทพีสงกรานต์เราก็จบลงแล้วนะครับ
งั้นเราก็
ได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไปตามคาดนะครับ
ทั้งสอง
ตอนนี้ก็
ขอพวกทำงานนะคะพวกทำงานบอกว่าไม่ได้นะคะทำงานเหนื่อยแล้วทั้งขายดอกไม้นับคะแนนแล้วก็ ลงครัวลงทานต่างๆนะคะทุกคนเลยจัดดอกไม้ คนที่ทำงานนะคะเชิญด้านหน้าค่ะแผนกดอกไม้แผนกสถานที่แผนกขายดอกไม้คณะกรรมการเชิญทุกท่านมาถ่ายรูปกันค่ะ เชิญเนี่ยคุณจันยาไปเรียกกลุ่มคุณจันยามาเลยค่ะแผนกดอกไม้ดอกไม้นะคะต้องขอขอบคุณคุณบอยสล่างนะคะคุณบอยสล่าง
ครับผมดอกไม้สวยๆนะครับจากคุณบอยชนะนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ดอกไม้สวยๆดอกกล้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะกับดอกไม้แล้วก็เพื่อที่ให้เงินสปอนเซอร์ดอกไม้มาหลายท่านกล้องพร้อมยังคะ ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะคะขวัญใจเจ้าวาดค่ะขอเรียนเชิญท่านเจ้าวาดมาให้ขวัญใจเจ้าวาดไม่มีซองค่ะมีแต่สายสะพายมีแต่สายสะพายนะคะขวัญใจเจ้าวาดท่านพระครูอยู่ไหนคะขวัญใจเจ้าวาด อ่าขวัญใจเจ้าวาดนะคะ แล้วค่ะแต่เพิ่งก่อนเดี๋ยวขอนิดนึงคณะที่ทำงานนะคะทั้งไม่ว่าแม่ครัวพ่อครัว พี่สุจิตาออกมาเหรอคะขอเรียนเชิญพี่สุจิตา ไม่เห็นนะคะเชิญค่ะคุณกิจการประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งประเทศ น้องปิ๊กด้วยนะคะน้องปี้เชิญเลยค่ะพี่มองไม่เห็นค่ะค่ะปิ๊กมาเลยค่ะน้องปี้มาเลยค่ะ ขอความกรุณาช่วยเดินมาหน่อยได้ไหมคะเสียงไม่มีแล้วค่ะ เสียงหายแล้วล่ะค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะไม่เห็นค่ะ เชิญด้านบนได้เลยค่ะ พี่กิตขึ้นด้านบนได้เลยค่ะ อ่ะเอาเลยนะคะอ่ะแบ่งๆกัน แชร์เชิญเลยค่ะ มีใครไหมคะคุณจันยาแล้วกลุ่มคนละคะกลุ่มดอกไม้ผู้ที่ทำดอกไม้เราอยากให้คนที่ทำงานได้มีรูปบ้างนะคะ
ไปแล้วครับขวัญใจเจ้าวาด ต่อไปเป็นรางวัลขวัญใจอ่าเจ้าวาดนะครับเจ้าวาดมอบเองนะครับ
สายสะพายขวัญใจเจ้าวาดอยู่ไหนคะ เดี๋ยวเราจะมอบให้ท่านกงสุลใหญ่เป็นผู้ที่สวมสายสะพายให้ขวัญใจเจ้าอาวาสขวัญใจเจ้าอาวาสนะคะ
ไปแล้วครับ
อาเชิญค่ะถ่ายรูปต่อค่ะ เชิญค่ะเชิญคุณพ่อเชิญด้านบนเลยค่ะคุณพ่อค่ะเชิญด้านบนถ่ายรูปหมู่ด้วยกันค่ะแล้วเจ๊ทองมีเจ๊นะคะนะคะ คุณภูสนาเจ้าของรางวัลต่างๆพี่อรัญเชิญได้ขึ้นมายังคะ คือไม่สามารถเรียกชื่อได้หมดทุกคนนะคะแต่ขอความกรุณา ทุกคนนะคะใครอยากขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายได้เลยค่ะเสียงไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าไม่สามารถเอ่ยชื่อทุกคนได้ค่ะ เชิญนะคะ พี่ทองมีพี่ภูสนาพี่กอบพี่นิด มีใครจะถ่ายรูปอีกคะขอสายสะพายขวัญใจเจ้าวัดมอบให้กับท่านกงสุลใหญ่สวมเลยค่ะคุณเล็กคะวันนี้คุณได้ถูกเลือกเป็นขวัญใจเจ้าวาด คุณเล็กตุยค่ะ เชิญค่ะรับสายสะพายเรียกคุณแล้วค่ะ สายสะพายมารับได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับนางงามเหรอ
อยากไม่มีไม่ต้องประกวดท่านบอกว่าอันนี้ท่านเจ้าวาดท่านเจ้าวาดประกาศเลยค่ะ
อ๋อ สายสบายครับ เขาบอกสายขวัญใจของเจ้าอาวาส
ใจของวัดขวัญใจเจ้าวาด
ขวัญใจของของวัด
ญาติโยมทุกปีนะครับ มีรางวัลหนึ่งที่วัดอื่นนี้เขาไม่มี ก็คือรางวัลขวัญใจเจ้าวาดก็คือว่าพระทุกรูปเขาจะต้อง ลงความเห็นกันนะว่าบุคคลนี้ เป็นคนที่ไม่มีมือเปล่ามาวัดเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมแต่งตัวถูกกาลเทศะกิริยามารยาทดีนะครับถึงได้ถูกคัดเลือกนะครับไม่ใช่ว่าเห็นหน้าตาสวยแล้วละ เลิกเลยไม่ใช่นะครับ นอกจากจะมีจิตใจงามแล้วก็จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ชอบชอบชอบช่วยเหลือสังคมนะครับทางคณะสงฆ์เลยเห็นบอกว่าภรรยาของหมอพุทธงสมควรที่จะเป็นขวัญใจเจ้าอาวาสผู้ว่าประจำวัดพุทธไทยปีนี้ครับเชิญ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
มอบโดยท่านกงสุลใหญ่นครนิวยอร์กคุณสมใจตะทองพงศ์ขอเจริญพรทำหน้าที่แทน
เอาขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับโอ้
ค่ะเนื่องจากว่าอย่างที่เจ้าว่าบอกนะคะคือช่วยงานช่วยอะไรมาหลายอย่างสมควรที่จะได้มาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวปีหน้าเราให้มันจบคนนี้นะคะรอไปอีกสิบปีค่ะ รอต่อไป ไม่เป็นไรค่ะเรามีความสุขกับการทำงานเราได้ขวัญใจของทุกๆคน
ขอเป็นขวัญใจวงสามชาติ คุณเหมียวเป็นขวัญใจวงสามชาติก็พอแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอด มีใครจะถ่ายรูปอีกไหมคะ อาเชิญเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยวค่าตัวรับหลังเวทีรอบนะคะค่าถ่ายรูป เป็นไงคะน้องๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณสิบสองท่านนะคะที่เสียสละเวลาแต่งหน้าแต่งตาถึงแม้ว่าเราก็แบบว่าทุกคนสวยแต่ว่ามันเฉือนกันแค่คนละคะแนนใช่ไหมคุณกฤษ
ครับผมเดี๋ยวสาวงามอย่าเพิ่งลงนะครับพอเดี๋ยวท่านเข้าสู่แก
ครับตอนนี้ก็ การประกวด เทพีสงกรานต์ก็จบสิ้นลงแล้วครับ ผมก็จะเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้รางวัลสุดท้ายคือรางวัลขวัญใจเจ้าอาวาสนะครับ สำหรับงานใน สงกรานต์ปีนี้ก็คึกคืนไปด้วยผู้คนนะครับ มากมาย หลาย ชนชั้นหลาย หลายชาติหลายภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ฝรั่งไทย ลาวนะครับมากันหมดทุกๆคนนะครับอาหารก็เขาแจกฟรี ที่บูธอาหารนะครับ ก็รอลายยาวมากครับ ตากล้องก็ ยังไม่ได้กินนะครับ กินไปนิดหน่อยกินก๋วยเตี๋ยวไปชามหนึ่ง เพราะว่าคนเยอะมาก สำหรับงานประเพณีสงกรานต์ปีนี้ก็ สิ้นสุดสิ้นสุดลงแล้วนะครับก็อยากจะล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ YONJUNG Channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG Channel นะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย